สวัสดีค่ะ ช่างส้มโยธาขาเหียนนะคะ การที่เป็นผู้รับเหมาที่ดีเราต้องคำนึงถึงมลภาวะนะคะ ที่เราอาจจะทำให้เกิดเสียงเกิดฝุ่นที่รบกวนกับผู้ใช้รถใช้ถนนหรือละแวกข้างเคียง ในเคสกรณีนี้นะคะ เราเป็นผู้รับเหมาปรับถมที่ถมดินให้กับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ซึ่งอยู่ตรงข้ามศูนย์ราชการจังหวัดระยองนะคะ แน่นอนละว่าเราจะต้องทำทุกอย่างอย่างถูกต้องและเคร่งครัด ในส่วนของงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็จะมีในส่วนของขีดจำกัดเรื่องเสียงดังนะคะ จะต้องไม่เกิน 115 เดซิเบลนะคะ ในส่วนของเสียงอย่าเสียงดังเกินไปทำให้ข้างเคียงเขาหนวกหูได้ ถ้าเขาวัดเดซิเบลขึ้นมาเนี่ยเกิดปัญหาแน่นอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของฝุ่นนะคะ ควรมีตาข่ายหรือว่าตะแกรงกันฝุ่นกันรอบไซต์งานของเรา รวมไปจนถึงเวลาทำงานนะคะ เราก็จะต้องทำงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าไม่เกิน 5 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีขอกรณีพิเศษกับทางเทศบาล หรือว่าทางเขตแขวงนั้นๆ ก็สามารถทำล่วงเวลาได้ค่ะ แต่ในกรณีปกติก็ 8 โมงเช้าเลิก 5 โมงเย็นแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์นะคะ อย่าไปทำเสียงดังวันเสาร์หรือว่าอย่าทำมืดเกินไปนะปัญหาจะเกิดที่เราได้นะคะ